ใช้วิธีนวดอะค่ะ
อ๋
อ๋อ
ค่ะ
อ
ค่ะ
ครับ
มันก็ยังเหมือนอาการล้าๆตาม ตามหลังๆอยู่อะค่ะมันมันมันล้าค่ะ
อืม
อืม
หลังจากที่ไป
อ่า
ใส่ไหล่หรือว่าไปนวดมาแล้ว
เขานวดครับเขาไม่ได้จัดกระดูก
ค่ะ
อ๋อเขานวดอย่างเดียวไม่ได้จัดกระดูกอ๋อ
อ๋อไม่ได้จัดกระดูก
ค่ะ
เอางี้ก็คือเดี๋ยวลองมาหาคุณหมอดูนะครับเพราะคุณหมอจะดูอาการจัดกระดูก
ค่ะ จัดกระดูก
ครับ
คร่าวๆให้ด้วย
ค่ะ
นะครับ
นะคะ
ค่ะ
ยังไงจดเบอร์คุณหมอไว้นะคะ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เจ็ด เจ็ด หก เก้า เก้า นะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ครับ
ค่ะลองโทร
ค่ะขอบคุณค่
ขอบพระคุณครับ
สอบถามดู
ะ
ค่ะ คุณหมอก็อยู่บางใหญ่
ครับ อืม ครับ
นะคะ ลองโทรนัดดู อย่างนี้ราคาอยากทราบว่าการบำบัดกับคุณหมอจะราคา
ปกติก็
ค่าใช้จ่าย
ร้อยสามสิบบาท
ฮะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมงละสามสิบบาท
คุณหมอ
เอาไปห้าชั่วโมงเลย <laughs> ทำไมทำไมถูกอย่างนี้
คือ นี่ผมว่านี่ คุณหมอถือว่าเป็นค่าครูด้วยซ้ำไปใช่ไหมฮะที่เก็บ
คุณหมอ คุณหมอ ร้อยสามสิบ
ก็เป็น ค่าน้ำค่าไฟ
ค่าน้ำค่าไฟเออ
ค่าน้ำค่าไฟยังไม่ได้เลยค่ะ
ครับ
เออ
ได้ครับได้
ค่า ได้เหรอคะ ค่าไฟต้องยี่สิบคนเลยนะกว่าจะจ่ายเดือนหนึ่งได้นะเนี่ย
ครับ
<laughs> ที่บ้านนะ
ก็วันหนึ่งก็มาก็เกือบสิบคนแล้วครับ
เหรอคะ นี่เหมือนทำเป็นแบบเหมือน
อ่า เหมือนเป็นวิทยาทานด้วยซ้ำไปนะฮะ
เหมือนเป็นวิทยาทานมากกว่า เหมือนเป็นให้แบบเป็นเคล็ด
ครับ
มากกว่านะคะ โอ้นะคะ ก็ยังไงก็โทรไปได้โอ้ยสายตอนนี้กดสายเต็มเลยนะ
ครับ
โทรนัดกันรอนะ
อ่านะฮะ
ตายแล้วถูกมากนะคะ อย่างที่บอกนะคะผลก็คือคนที่ไม่เหมาะสมอาจจะเป็นผู้ป่วยที่กระดูกพรุนหรือว่าเป็นโรคมะเร็ง
ครับกระดูกพรุน
อันนี้อาจจะไม่เหมาะนะคะ
อ่า
แล้วก็รวมถึงบางจุดคุณหมอก็จะดูอยู่แล้วว่าจุดไหนที่มีข้อห้ามอะไรคุณหมอเช็คได้
ครับ อืม
ครับ
ครับ
ค่ะนะคะ
อ่า
แล้วการเตรียมตัวล่ะคะก่อนเตรียมก่อนที่จะ
อันนี้ ฮะ มาบำบัดด้วยวิธีนี้
มาบำบัดเนี่ยต้องมีการเตรียมตัวอะไรก่อนไหม
ก็ อย่าเพิ่งทานอาหารมาเลย
อย่าเพิ่งทานอาหารอ๋อ
อืม
ก็ทานอาหารมาก็ได้แล้วก็
อย่าอย่าให้อิ่มมากเหรอ
หลังรับประทานอาหารใช่ประมาณสักสี่สิบนาที
ครับ อ๋อ
อ๋อ ให้มันย่อยก่อน
ให้ย่อยก่อน
ค่ะไม่
ครับ
ไม่อย่างนั้นมี มีขย้อนออกมาเหรอคะ
วัน
<laughs> เออ
มันไม่ขย้อนหรอกครับแบบว่า
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าหิวเขาหิวไง
อ
อ๋อ
ืม
เขาหิวบ้างบางที มานอนหลับเลย
อ๋อ
อืม
มันก็เลยเวลา
พออิ่มอิ่มมันก็เลยนอน
มันอิ่มก็เลยมานอนมานอนหลับ
อืม
มา
เลยนะคะ
อ่า
ก็ไม่รู้เรื่องเลยว่าอะไรนวดบำบัดยังไงตรงไหนตื่นมาแหมสบายเชียร์
อ่ะ อ่า
นะคะ
สายสุดท้ายมารอครับคุณจี้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
คุณจี้นะคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะอาการ
ค่ะคือเอ่อจะเรียนถามว่าอย่างลักษณะอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ
ครับ
คือมันจะปวดร้าวตั้งแต่เอวสะโพกแล้วก็เอ่อชาลงขาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอ่อแนวทางการรักษาเนี่ยสามารถทำได้ไหมคะ
หมอนรองกระดูกทับเส้น
ครับ
มีอาการชา
แล้วก็ ไปทั้งขาเลย
ครับสามารถตอกสลักเส้นได้ไหมครับ
ได้ครับมัน หมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นเนี่ยมีสาเหตุมาจาก
อืม
หลายสาเหตุอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุ
ค่ะ
อืม
อืม
หรือว่าจากการทำงานหนัก
ค่ะ
นะครับ
อืม
ค่ะ
อันนี้เราก็มาดูที่ มักจะมีอาการภาวะ ร้าวชาลงขาข้างใดข้างหนึ่งหรือทั้ง
ครับ
อืม
สองข้างนะครับ
ค่ะ
ครับ อืม
เป็นทั้งสองข้างเลยหรือเปล่าคะ
เออเป็นสองข้างเลยค่ะ
อ๋อช้างสองข้าง
อืม
ครับ
เลย
ครับ
แล้วนี้ก็มีภาวะปวดมากปวดน้อย
ครับอืม
ถ้าปวดปวดมากมันก็ไปทับมาก
อืม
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 เราก็ต้องคลายมันออก
ค่ะ
ครับ
ให้ ให้มันปวดน้อยลง
อืม
ค่ะ
ครับ
นะคะ
อ่า
ไม่ต้องไปผ่าตัดหรอกครับ
ครับเคย
ค่ะ
เคยมีเคสที่มีอาการนี้มาบำบัดกับคุณหมอไหมครับ
มาเยอะครับมาเยอะ
เยอะเนาะ
เยอะใช่ไหม
เป็น
อืม
หลายร้อยเคสเลยครับ
เหรอคะเคสไหนที่เยอะที่สุดคะ
โอ้โฮนี่อาการค่อนข้าง อืม
อาการไหนที่เยอะสุดที่มาบำบัด
คือเขาเขาจะไปผ่าตัดแล้วเนี่ยมัน แสนกว่าบาทเขามีเงินไม่พอ
อ๋อ
อืม
ก็มารักษากับหมอ
ก็ลองมาทางเลือกดู
ค่ะ
สิบประมาณสิบกว่าคน
ครับ
สิบกว่าคนก็
เออ
หลักพันหนึ่งอืม
สองพันกว่าบาท
ครับ
เออ
เขามีความสุขมากแล้ว
ครับก็ไม่ต้องไปผ่าตัด
แล้วตอนนี้แล้วแล้วตอนนี้หายหายแล้วเหรอคะ
ไม่ต้องผ่าแล้วครับ ถ้าถ้ายังไม่ผ่านะครับ
ค่ะ ถ้ายัง
อา
รักษาได้
ไม่ผ่า รักษาได้ อ๋อถ้าผ่าแล้วก็ลำบากแหละ
อ๋อ
รักษาได้ถ้าผ่าแล้วก็ยากขึ้น
อืม
การรักษาจะยากขึ้นต้องตรวจดู
อืม
อืม
ก่อน
คุณคุณจี้ได้มีการรักษาด้วยการผ่าตัดไปหรือยังครับ
ค่ะ
อ๋อไม่ไม่กล้าผ่าค่ะกลัวแต่ว่าตอนนี้ก็คือเอ่อรับประทานยาประทังอยู่อะ
อ๋
อ๋
ค่ะ
อ
อ ดีมากเลยนะ
ค่ะ ใช่ ดีมากเลย งั้นตอนนี้เดี๋ยวจดเบอร์คุณหมอไว้เลยนะคะ
ครับ
อ๋อค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะ
อา
ครับ อ่า คุณหมอจะเสริมว่า
ค่ะ
ค่ะ
อะไรครับเมื่อสักครู่
สวัสดี
อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
อายุเท่าไหร่คะ
อ่า
วางสายไปยังเอ่ย
ค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อาสี่สิบค่ะ
สี่สิบ
สี่สิบ
อ๋อ
ครับ
นะคะ
ถ้าอายุน้อยก็
อายุน้อย
จะฟื้นฟูได้เร็ว
หายไวฟื้นฟู
หายไว
อ่า
ได้ไว
อ๋อ นะคะมาไม่
ครับแต่ว่าสี่สิบก็ยังอยู่ในช่วงที่บำบัดได้อยู่
โอ้สี่สิบนี่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะ
อ่า
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ เพราะอายุยังน้อยอยู่ไงเออ
อืม
นะคะรักษาได้นะคะยังไงจดเบอร์คุณหมอไว้นะคะ
อ่ะ ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากเลยนะ
นะคะ
ครับ
คะ
ค่ะนะคะ
ผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วอย่างนี้ถ้าสำหรับผู้ป่วยที่อาจจะเป็นโรคไม่ได้เป็นกระดูกพรุนแต่เป็นกระดูกงอก
อืม
แล้วเหมือนกับกระดูกมันเพิ่มขึ้นมางอกขึ้นมาแล้วมันทับเส้นปวดเส้นนี้ทำได้ไหมคะ
อืม
ก็ได้แต่ว่ายากขึ้น
อื
อืม
เพราะว่ากระดูกมันงอกออกมา
ม ฮะ
ค่ะ
ถ้าไปผ่าตัดจะง่ายกว่า
อ๋อเหรอ
อื
แต่นี้เราจะทำยังไงเพื่อแกะเส้นมันออก
ม
อืม
อ่า
เราก็ต้องมาตรวจดู
ค่ะ
ฮะ
ส่วนมากต้องให้เวลาหมอบ้าง
ค่ะ
ครับ
ครั้งเดียวไม่หายนะครับ
อ่าต้องกลับมาดูแล
อืมถ้าถ้าไม่ผ่าตัดได้ไหมคะ
ก็ต้องดูลักษณะ ส่วนมากเขา
กระดูกที่งอก
ที่มาหาหมอเขาจะ
อืม
เอ็กซเรย์มาแล้วก็เอา
อ๋
อืม
ฟิล์มมาให้
อ๋อ
อ
ให้ผมดูผมก็จะ
ฮะ
ดูผลที่เขาอ่านมาแล้วว่าเป็น
ค่ะ
ครับ
ยังไง
ค่ะ
อืม
ค่าเอ็กซเรย์
อืม
อืม
ผลมันทับมากทับน้อย
อืม
ผลว่ารักษายากรักษาน้อย
ค่ะ
ถ้าอันไหนที่
ครับ
หมอดูแล้วหรือตัวผมวินิจฉัยแล้วว่ามัน
อืม
มันยากมาก
แค่นี้เออ
ครับ
แล้วมีประกันสังคมเบิกได้
อืม
ก็
ไปที่โรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลเถอะ
อืม
ครับเพราะว่าเบิกได้ไม่เสียค่าใช้จ่าย
อืม ค่ะ
ครับ
นะคะเอาละค่ะ
อ่ะ
แน่นอนว่าหลังจากที่หลายๆ ส่วนใหญ่เคสส่วนใหญ่ก็คือที่มาบำบัดกับคุณหมอก็ส่วนใหญ่ก็จะดีขึ้น
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ไม่มีผล
ครับ
มันไม่มีผลข้างเคียงอะไรใดๆ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ป่วยปกติ
ก็ไม่ได้ทานยาเลยครับ
อ่า
อืม
ไม่ได้ทานยาครับ
คือแทนที่จะกินยาต่อเนื่องก็พอบำบัดด้วยวิธีนี้ปุ๊บก็ไม่ต้องทานยากับคุณหมอละ
นะคะ อืม อืมนะคะ
นะฮะ
คือยาหมอปัจจุบันก็ทานได้
ครับ
อืม
แต่มาที่นี่ก็ เขาเรียกว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ค่ะ
รักษาควบคู่กันได้
ค่ะ
ครับ
อืม
นะคะ น่าสนใจมากเลยนะคะฟังแล้วก็อยากจะบำบัดเอง
นะ ครับ
เพราะตอนนี้เริ่มจะเริ่มปวดไขข้ออะไร
อ่า อืม
นะคะ เอาละค่ะ ใครที่สนใจนะคะ คุณหมอพรมงคลนะคะ โทรไปหาคุณหมอได้นะคะ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เจ็ด เจ็ด หก เก้า เก้า นะคะ
ครับ
นะคะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งศาสตร์ที่วันนี้คลินิกชีวรักษ์เรามาแนะนำให้คุณผู้ชมได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการบำบัดกันนะคะเอาละค่ะ
ครับ อ่ะ เราจะถามเอ่อเคสของเราแป๊บหนึ่งนะฮะก่อนเบรกไปว่ารู้สึกยังไงบ้างนะฮะ
ถามก่อนก่อนก่อนปิดเบรก
ผมว่าใครที่เอ่อนั่งอาจจะนั่งทำงานหน้าคอมนานนะ
happy
ครับ
ครับแบบสารนี้ถือว่าน่าจะน่าจะเหมาะครับผม
ฮะ ฮะ
ค่ะ
ครับ
รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นไหมฮะที่ปวด
ชอบไหมคะเป็นไงบ้าง
ครับผมโดนครับโดนครับ
โดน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 
โดนคะโอ้โห โดนอะ
กดไลค์อืม
happy อะน่าน่าหรือถ้านอนสบายไม่ลุกเลยนะคะ
เออ
เออนะคะ เอาละค่ะ
ครับ
เดี๋ยวตอนนี้
อืม
ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปบำบัดต่อช่วงหลังนะคะ เพราะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
อ่า ใช่แล้วนะครับขอบพระคุณคุณหมอพรมงคล ฉันท์รัตนโยธินมากนะครับขอบคุณคุณหมอมากนะครับ
ค่ะผู้เชี่ยวชาญทางด้านแพทย์ไทยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณหมอโอกาสหน้าเราคงได้เจอกันอีกนะคะเอาละค่ะ
ครับ
ตอนนี้ยังมีอีกหนึ่งช่วงนะคะ ที่เราจะแนะนำในส่วนของผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่จะช่วยดูแลผิวของคุณให้ดีขึ้นภายใน ยี่สิบแปด วันค่ะ จะเป็นอะไรนั้นช่วงหน้าค่ะ
คลินิกชีวรักษ์